มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า ลาบหมูอีกแล้วล่ะมื้อนี้ กับผัก ผักหลายหลาย เด้อ กินนำกันเด้อ แจ่วผักชี ผักกาดหิน กินกับลาบ คันผักบ่หลายก็บ่แซ่บ กับบักพริกนำแหน่ ข้าวก็กินกับมือ แกง ผักกะเดาพี่น้อง ก็ คันบ่มีผักก็บ่แซ่บนะ ต้องมีผักหลายๆ มื้อนี้กินข้าวเจ้า หุงข้าวเก้าคืน ใส่บักพริกหน่อยนะ จักสิเฮ็ดคลิปจั่งใดดอก จั่งสิปังคือบ้านเพิ่น ว่าวิวซุมุซุมิอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป สู้ไป อยากมีรายได้คือเพิ่น พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เห็นเพิ่นได้ก็อยากได้นำเพิ่น เพิ่นว่าเงินกลางอากาศก็มีเด้อพี่น้อง เพิ่นว่า เห็นเพิ่นพากันไปกดเงิน ข้อยก็อยากได้คือกัน ข้อยก็เฮ็ดไป ผู้บ่ทันได้หยังก็สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ไปนำกัน เพิ่นว่าเห็นคลิปหมู่อย่าเลื่อนหนีเด้อ ข้อยก็เบิ่งให้ทุกคน ทุกคนกดคอมเมนต์ กดไลค์ให้ ข้อยก็เฮ็ดให้หมด ว่าแต่ผู้ใดผ่านมา ข้อยก็เฮ็ดให้หมด เฮ็ดให้เพิ่นหมด ได้บ่ได้ก็แล้วแต่วาสนาล่ะเนาะ หม่องนี้เนาะ เฮ็ดไป มันได้เฮ็ดมาโดนแล้ว หนาว กินข้าวผิงแดด กินนำเว้านำ ขออภัยหลายๆ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า กินข้าวผิงแดด